สนับสนุนโดย Roza Family Food เชื่อมรสชาติความสุขของครอบครัว สวัสดีครับ อุ่นใจใกล้คุณหมอ Special มาแล้วนะครับ หลังจากที่เราพูดคุยกันไปเกี่ยวกับการอักเสบของร่างกายจำกันได้หรือเปล่า มีชื่อสารต่างๆมากมายที่คุณหมอปัญญาเล่าให้ฟัง ฮิสตามีน โพสตาแกลนดิน เกิดการอักเสบอย่างงู้นอย่างนี้หลากหลายกรณีทั้งหมดนั้น คุณหมอจ่ายยาจัดการให้เราได้ ทิ้งท้ายกันไว้นิดหนึ่งกอล์ฟก็เลยจับมาเป็นประเด็นกันในคลิปนี้นะครับ การอักเสบไม่ได้เกิดขึ้นจากสารที่มันกระตุ้นภูมิแพ้อย่างเดียว ไม่ได้เกิดจากการบาดเจ็บการเล่นกีฬาและกิจวัตรประจำวันที่มันผิดแผกไปอย่างเดียว มันเกิดได้จากการอักเสบเพราะมีเชื้อโรคเข้ามากลั่นแกล้งร่างกายด้วย วันนี้จึงเป็นเรื่องราวของการอักเสบจากการติดเชื้อครับ
มาแล้วครับ สวัสดีครับ การอักเสบนั้นเกิดจากหลายสาเหตุมากมายครับ แต่ตัวที่สำคัญและมีคนพูดถึงกันบ่อยๆ ก็คือเกิดจากเชื้อโรคครับ เชื้อโรคมี2อย่างที่เป็นเด่นๆ ก็คือเชื้อแบคทีเรีย กับเชื้อไวรัส
ครับ
เชื้อไวรัสเราก็คงคุ้นเคยกันแล้วครับว่าเกิดจากการติดเชื้อต่างๆหลายๆอย่างทำให้เกิดเป็นหวัดเป็นไข้เป็นไอเจ็บคอ แต่กลุ่มที่เกิดจากเชื้อแบคทีเรีย พบบ่อยมาก เป็นแผลเล็กๆน้อยๆเกิดเป็นอักเสบบวมแดงแล้วก็เป็นหนอง อักเสบแบบนี้มันเห็นชัดเจน มันก็จะทำให้เกิดการบวมอักเสบแบบเฉียบพลันเป็นส่วนใหญ่ แต่ส่วนใหญ่แล้วเกิดมักจะเห็นว่าเป็นมีแผลมีทางเข้าของเชื้อโรคที่จะเข้าสู่ร่างกายเราได้ เข้าทางจมูกก็ได้ เข้าทางปากก็ได้
อืม
เข้าทางอาหารกินเข้าไปก็เกิดลำไส้อักเสบได้ ทิศทางที่เชื้อโรคเข้าสู่ร่างกายได้หลายทิศทางก็จริงนะครับ แต่ส่วนใหญ่แล้วการอักเสบนั้นจะเกิดชัดเจนก็ตรงที่มันมีแผลเปิด ผิวหนังที่คอยป้องกันเรามีแผลเปิด
ครับ
จะมีบาดแผล เป็นสิวจากต่อมขุมขนอะไรพวกนี้ครับ
อืม
ก็จะเกิดจากการอักเสบติดเชื้อทั้งสิ้น เชื้อโรคครับเป็นตัวทำให้เกิดการอักเสบขึ้น มันเป็นสร้างทำให้เกิดการกระตุ้นของสารหลายตัวในร่างกาย จนกระทั่งเม็ดเลือดขาว เข้ามารุมเพื่อต้องการจะฆ่าต้นเหตุ ซึ่งต้นเหตุก็คือเชื้อโรคนั่นเอง มีปริมาณมากมาย
ครับ
เวลาผ่านไปมันแบ่งตัวเพิ่มปริมาณมากขึ้น ก็ทำให้เกิดเป็นหนองขึ้นมาจนได้ เห็นไหมครับว่า
อ๋อ
เหตุจริงๆนั้นเกิดเยอะเลยนะครับ ไม่เพียงแต่แค่สารก่อภูมิแพ้หรืออะไรก็ตามแต่ที่เราพูดถึง เชื้อโรคจึงเป็นตัวสำคัญ ซึ่งอันเนี้ย วิธีแก้ไขคือ ผู้รักษาจะต้องให้ยาที่ฆ่าเชื้อโรคโดยตรง
Antibiotic ก็มานะครับ
ครับ ยาปฏิชีวนะภาษาไทยเขาว่างั้นนะครับนะ
ครับ
ซึ่งส่วนใหญ่แล้วปัจจุบันนี้เรามีความเจริญรุ่งเรืองมากทางด้านพวกการสร้างยาผลิตยาฆ่าเชื้อโรคเหล่านี้ ตามได้ทัน เพราะเชื้อโรคเหล่านี้ มีข้อสำคัญเป็นตัวสำคัญอย่างหนึ่งคือมันดื้อต่อยาบ่อยมาก
อืม
มันสร้างเกราะคุ้มกันตัวเองเพื่อจะป้องกันยาตัวนั้นตัวนี้ที่มันเริ่มรู้จักและคุ้นเคย เป็นเหตุทำให้ผู้รักษาคุณหมอเนี่ยเขาบอกว่าถ้ากินยาปฏิชีวนะเพื่อป้องกันการอักเสบชนิดที่มีเชื้อโรคเป็นหลักเนี่ย ต้องกินให้หมดที่หมอคำนวณให้นะครับ
คุณหมอให้มา7เม็ดก็กิน7เม็ดหมอให้14เม็ดก็กิน14เม็ดตามคุณหมอบอกไม่ใช่อาการหายแล้วจะหยุดยาไม่ได้เด็ดขาดเพราะเราจะเป็น1คนที่ทำให้เชื้อนั้นดื้อต่อยาได้นะครับ
ใช่ครับ การใช้ยาทั้งโดสที่กินต้องมากพอและนานพอนี่เองเป็นเงื่อนไขของยาปฏิชีวนะครับเช่น เป็นคออักเสบเจ็บคอธรรมดา ต้องการยาฆ่าเชื้อโรคจริงๆด้วยแต่ใช้เพียงแค่5วันก็อาจจะพอละอาการหายไปตั้งวันที่2ที่3แล้ว
อืม
เอาใหม่นะครับเป็นกระเพาะปัสสาวะอักเสบในผู้หญิง ฉี่จะเจ็บปวดท้องน้อยปื๊ดเลยนะครับเจ็บปวดแบบกระเพาะปัสสาวะอักเสบนั้น รักษาแค่5วันไม่พอแน่นอน ต้องการใช้ยาที่มีความขนาดโดสยาใหญ่ขึ้นเยอะขึ้น
เข้มข้นขึ้นอ๋อ
บวกกับกินถึง10วันขึ้นไป
ครับ
เห็นไหมครับ เยอะมากเลยถ้าติดเชื้ออื่นๆตามมาเช่นติดเชื้อในปอด มีเชื้อโรคที่ในที่อาการที่ชัดเจนในเนื้อปอดในถุงลมเราอาจต้องใช้ยาเป็น2สัปดาห์3สัปดาห์เลยก็ได้
ครับ
เพราะฉะนั้นการใช้ยาในกรณีแบบนี้ซึ่งเหตุการติดเชื้อเกิดจากการที่มีเชื้อโรคเป็นหลักเนี่ยจึงต้องพิจารณาโดยใช้วิธีการเพาะเชื้อ ดูซิว่ามันเป็นตัวไหนกันแน่
อืม
แล้วระหว่างเพาะเชื้อนั้น เจ้าหน้าที่ที่เขาดูแลเรื่องห้องแลบเหล่านี้เขาจะวางชิ้นของยา มียา10ตัว10ตัว15ตัวก็จะวางไว้ในจุดเพาะเลี้ยงด้วยเพื่อดูว่ามันสามารถฆ่าเชื้อได้ตำแหน่งเนี้ยยาตัวเนี้ยได้เยอะแค่ไหน
อ๋อดูการตอบสนองว่ายาตัวไหนมันฆ่าไอ้พวกนี้เก่งอา
ใช่ครับใช่ เพื่อตรวจสอบหา sensitivity sense หมายความความไวต่อเชื้อโรคที่ยาตัวนี้ทำได้ แล้วแสดงว่าตัวไหนที่มันฆ่าได้เยอะเราจะเลือกมาใช้กับคนไข้ของเรา
ครับ
แสดงว่าเรารู้ผลได้อาศัยห้องแลบช่วยแล้วคราวนี้นะครับเพื่อจะเลือกยาที่เหมาะสมกับคนไข้เองและจะบอกด้วยว่าจะใช้โดสแค่ไหนใช้นานแค่ไหนด้วยเห็นไหมครับสำคัญมากเลยนะครับ
คุณพ่อเคยเล่าให้ฟังครับว่าเชื้อโรคเนี่ยมันมีหลายหลายกลุ่มและยังดันมีหลายตระกูลอีกนะครับมีเชื้อประเภทต่างๆมากมายเพราะฉะนั้นกลับมาที่จุดๆเดิมครับ ครั้งที่ผ่านๆมาเราก็บอกว่าเกิดการอักเสบอย่าซื้อยากินเองเพราะว่าเราไม่รู้ว่าการอักเสบครั้งนี้เกิดจากต้นตออะไรฉันใดฉันนั้นเลยการอักเสบที่เกิดจากเชื้อแบคทีเรียเชื้อโรคต่างๆที่ทำให้เกิดการอักเสบในร่างกายเชื้อโรคนี่หนักกว่าไอ้เจ้าเคสก่อนหน้านี้อีกนะฮะมีเชื้อโรคหลายสายหลายพันหลายตระกูล
ครับ อืม
กินผิดเข้าไปนี่ไม่หายนะก๊อฟ confirm ก๊อฟเคยแล้วนะ
ครับ
แอบแอบ
และแถม
ใช้จำมาไม่ได้ใช่ไหมครับคุณพ่อก๊อฟเคยนะเมื่อนานมาแล้ว
ไม่ได้ครับ
เคยว่าเป็นอักเสบแบบเนี้ยเล็บขบแล้วกินยากินอะไรแบบเนี้ยแล้วหายปรากฏว่าเกิดซ้ำๆคล้ายๆกันอีกครั้งหนึ่งเอ้ยอักเสบมีหนองแบบนี้คุณหมอคุณพ่อเคยบอกว่ากินอันนี้หายก๊อฟลองกินเองบ้างไม่หายมันเป็นจริงๆนะครับเพราะฉะนั้นเราอย่ากินเองอย่าซื้อยากินเองในกรณีเหล่านี้อันตรายนะครับมันจะไม่หายและจะเป็นการทำให้เชื้อดื้อยาได้อีกด้วยนะครับ
<chuckles> ครับ ใช่ครับดื้อยานี่มีความสำคัญเพราะเราจะเก็บไว้ในตัวเองตัวที่มันดื้อมันดื้อด้านเนี่ยถ้าไปปล่อยให้คนอื่นที่เรารักในครอบครัวได้เช่นไปปล่อยให้คนในครอบครัวเราเองเพราะมันอยู่กับติดตัวเราเราไม่รู้
อืม อืม
พอคนอื่นได้รับไปก็ได้รับเชื้อตัวที่มันดื้อต่อยา
ครับ
รักษายากนะครับ
โอเคครับทั้งหมดนี้คือเรื่องราวเชื่อว่าสรุปจบครบแล้วล่ะทั้งกระบวนการของการอักเสบที่เกิดขึ้นได้ในร่างกายไม่ว่าจะเกิดจากสารก่อภูมิแพ้เกิดจากอุบัติเหตุอุบัติภัยในชีวิตประจำวันหรือเกิดจากการมีเชื้อโรคจริงๆเข้ามากลั่นแกล้งร่างกายของเราก็จะเกิดการอักเสบได้มีแต่ละจุดแต่ละข้อแต่ละมุมที่แตกต่างกันออกไปแต่อย่างไรก็แล้วแต่คำว่าอักเสบคำเดียวให้ทุกท่านนึกไว้เลยครับว่าเกิดการอักเสบปุ๊บหาหมอปั๊บ เราจะปลอดภัยคุณหมอจะใช้ยาในการจัดการดูแลทุกอย่างให้เราได้อย่างราบรื่นเรียบร้อยและแน่นอนครับ อาการเหล่านี้ไปพบคุณหมอคุณพยาบาลพบก่อนได้เปรียบกว่าแน่นอนครับทั้งหมดนี้คือเรื่องราวของอุ่นใจใกล้คุณหมอนะครับหมดเวลาอีกแล้วนะฮะติดตามว่าเราสองพ่อลูกมีเรื่องราวอะไรมาเล่าให้ฟังสำหรับวันนี้ลาจากกันไปก่อนแล้วครับสวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ